เอาไหมเครื่องเจาะบาดาลถ้าเอาแม่จะลงทุนให้อีกแต่ว่าเขาเอา
เครื่อง ยกครูที่จะเจาะบาดาลนะครับ ก็จะมี
ให้เขาไปฝึกงานสองเดือนก่อนมาเขา
ขันห้า
หนูก็ทำเครื่องให้
เทียน คู่หนึ่งธูปห้า เหล้าขาวหนึ่งขวดน้ำส้มหนึ่งนะครับ ในการที่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแม่ธรณี
ให้ได้งานเยอะ
ได้ใช้
ได้งาน
ๆตามปาก
น้ำ
เยอะ
ตามคำพูดนี่แหละครับ
อืม
ๆหาหาลายมันไม่เจอ
สาธุเจ้าที่เจ้าทางที่เจาะไปก็ขอให้เจอ บอกพระแม่ธรณีนะครับ ที่จะเจาะไป
ออกไปไกลๆ
พระแม่ธรณี ให้เจอประสานกับพระแม่คงคาแหล่งน้ำที่อยู่ข้างล่าง
ไม่ตื่นตาน้ำให้ใหญ่
แต่พระแม่ธรณีเปิดตาน้ำให้เห็นว่าแหล่งที่ น้ำเยอะคือตรงไหนนะครับ ใน การที่ทำมันก็ต้องมีครูนี่คือการเอ่อ เครื่องเส้นไหว้ครูบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีนะครับ โดยจะมี เหล้าขาวน้ำส้ม ขันห้า ธูปเทียนนะครับ เทียนหนึ่งคู่ธูป ห้าเล่มนะครับ ก็จะ ให้ช่างที่เจาะ ได้ทำพิธี ก่อนที่จะลงมือเจาะนี้เตรียมการตั้งแท่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน การทำพิธี ตามโบราณนานมาจะต้องทำดำเนินการ เพื่อไม่ให้พลาดแหล่งที่ขุดเจาะ เจาะไปให้เจอแหล่งน้ำตาใหญ่เลยนะครับ บอกกล่าวแล้วเนอะเนี่ย พร้อมเงินด้วยยี่สิบเก้าบาทนะครับที่เส้นไหว้เครื่องยกครูบอกกล่าว
ๆเด้อเด้อหมู่ตายายเด้อถ้าทำอะไรไม่นะบอกบอกแล้วน้ำใช้
เจ้าภูมิเจ้าที่
ที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางสันตาสัญญายโอ้ดกที่ได้มาหลังนี้ ขออนุญาต ในการขุดเจาะ
โอนตรงโทงโปรมตรงนี้กลายมันก็โทง เฮียเจ้าจะปรับใจเลยเฮ้ย
อืม ส่วนตัวนั้นตัวปั๊มลมนะครับที่ กี่บาร์เครื่องความดันลม เช่าเดือนละห้าหมื่นถ้าตัวใหญ่ก็เดือนละน้ำนะครับ แบบภูมิปัญญา
อันนี้ความเชื่อของส่วนบุคคล
เอ่อความเชื่อของส่วนบุคคล
ห้ามลอกเลียนแบบ
ครับ สองข้างถ้าตรงไหนตาน้ำมันดี มันก็จะ
แต่ข้างล่าง
มาจดกัน
เออ
ลวดก็จะมา มาประกบจดกันเนี่ยตรงนี้สองครั้งแล้วนะครับสองครั้งแล้วถ้า เจาะตรงนี้ มันก็จะมาลวดเข้ามาติดกัน เป็นแรงดึงดูด อันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็ทำตรงไหนก็สำเร็จที่นั่นนะครับ ไปทำที่อุดรหลายเจ้าที่ ขุดเจาะไม่เจอ ท่านี้ไปเจอนะครับ สองคนนะครับก็จะเดินหาจดกันอ่า เออ
ทำไมเอาตลับเมตรดูดูดิตรงนี้
เราจะมีเครื่องสแกน เพื่อหา ตาน้ำนะครับ ตรงแหล่งไหนที่มีน้ำเยอะ อยู่กับช่างพลบาดาลนะครับ บ้านแสงทรัพย์แสงตะวันตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นทีมงานเจาะบาดาลโดยใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ นะครับ ที่นำมาใช้ ในการตรวจหาแหล่งน้ำบาดาลนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการเจาะว่า ตรงไหนมีตาน้ำเยอะนะครับ นอกจากจะเป็นภูมิปัญญาในส่วนหนึ่งแล้วนะ
มาติดกันไม่ติด
โดยมีลวด มาประกบ เช็คไปในพื้นที่ตรงไหนที่มีน้ำบาดาลเยอะตาน้ำนะครับ แล้วก็กับเครื่อง วัด หา
เครื่องสแกนครับ
เครื่องเป็นเครื่องสแกนนะครับที่
สำรวจน้ำ
สำรวจน้ำแหล่งน้ำลึกลงไป เครื่องนี้สามารถยังลึกลงไปได้เท่าไหร่สามสิบเมตรหรอ
ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็สามหมื่นกว่าบาทนะใช่ไหมฮะ
สี่เมตร
สี่หมื่นกว่าบาทครับ อันนี้แล้วแต่ว่าระยะ
ความลึก
ลึก
จะหาได้ขนาด
ครับสแกนลงไปเราจะได้ไม่พลาดเสียเวลาในการที่เราจะมาขุดแต่ละครั้งนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ ที่ช่วยให้ไม่เสียเวลาในการเจาะ หาแหล่งน้ำ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้ช่วย มันก็จะพลาดโอกาสพลาดได้ ตรงกันแล้วนะครับ ระหว่างลวด ลวดรูปตัว L นะครับที่ถือเดิน
เนี่ยสีเนี้ยเนี่ยสีนี้
สำรวจกับเครื่องเครื่องวัด
แต่ข้างล่างนี่
เครื่องสแกน
เกมข้างล่างเกม
มันได้แค่ไม่ลึกหรอก
ครับจะรู้ด้วยว่า
นี่มัน
มันมาห้ามเกินสี่สิบ
โปรแกรมน้ำบาดาลที่ใช้ผ่านดาวเทียมมา
ขนาดแล้วนี่สี่สิบไปมันรอยแล้วไง
ลงไปข้างล่างตรง
แต่ตอนนี้สี่สิบกว่านะ
ถ้าพื้นที่สีแดงจะเป็นแหล่งน้ำเค็ม ถ้าเขียวจะน้ำจืดนะครับ ก็จะ ต้องดูประกอบกันด้วย ถ้าเจอน้ำเค็มเราก็ ใช้ทำเกษตรกรรมอะไรไม่ได้ผลดีนะครับ สแกนออกมาก็จะบอกเลยว่าตำแหน่งพิกัดตรงไหนที่จะ มีน้ำเยอะ แล้วก็ ก็จะสามารถออกมาที่เครื่อง สแกนให้เราได้ทราบ ต้องใช้ปั๊มลมเป็นตัวเจาะนะครับบางที่เขาใช้ระบบน้ำน้ำวนในการเจาะบาดาล ระหว่างระหว่างเจาะลงไป นะครับท่อห้านิ้ว ยาวสี่เมตร เพื่อกันดินพังทลาย ปิดตาน้ำ ก็ พี วี ซี
ประมาณเก้าเมตรกว่า
ลงไป เพื่อกันพัง หัวใส่เปลี่ยนหัวเจาะใส่ไปใหม่ กัน ต่อท่อเหล็กต่อลงไปอีก ท่อนที่สองที่สาม ท่อนที่สอง ใส่หัวลงไปใหม่อีกครั้ง ใส่เหล็กต่างๆ ท่อนที่สาม ท่อนเหล็ก
มียางทางก็ลืม
เจอหินดินดานนะครับจะเป็นผงเลยครับดินที่ขึ้นมา ผ่านชั้นดินดาน นี่เป็นท่อนที่สี่แล้ว ท่อนหนึ่งก็ยาวสามเมตรท่อเหล็กที่ต่อลงไป เริ่มมาแล้วครับก็ ยี่สิบกว่าเมตรแล้วตอนนี้ ต่อไปยี่สิบกว่าเมตรเจอน้ำแล้วนะครับตามที่ได้สแกนหา อันนี้ ยัง ยังไม่ถึงสุดนะครับ ท่อนละสามเมตรนะครับก็รวมแล้วสามสิบเมตร นะครับ ที่นี่นะครับ รสชาติเอ่อปลาแรมปลาแรมหน่อยครับไม่เค็ม นี่ต่อเสร็จแล้วก็ตอนนี้เอาก้านเหล็กออกนะครับ สิบก้าน ก้านละสามเมตรจะเป็นสามสิบเมตร เจาะห้านิ้วนะครับ คิดว่าจะไม่มีน้ำนะครับก็เจอตาน้ำอย่างแรงเลยครับเจอ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือสแกน ช่วยให้หาตาน้ำได้ ไม่ต้องไปสูบ ขึ้นมาเกือบถึงสุดข้างบนแล้วเป็นท่อนิ้วสองที่หย่อนลงไปครับ น้ำก็จะได้ สี่คิวต่อชั่วโมง ร้อย ครึ่งวันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเจาะบาดาลท่อห้านิ้ว เป็นช่างเจาะบาดาลครับอยู่บ้านแสงตะวันตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์เจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศไทยนะครับโดย อาศัยเครื่องสแกนช่วย
เครื่องสแกนน้ำครับ
เครื่องสแกนน้ำตัวนี้ช่วยในการ
หาตาน้ำ
เจาะหาตาน้ำเจอเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะเจาะแต่ละครั้งแล้วไม่เจอแล้วต้องเปลี่ยนที่ใหม่ไปเรื่อยนะครับอันนี้ จะไม่ ให้พลาดนะครับ การที่จะเจาะน้ำเจอแหล่งน้ำเนี่ยแบบก็จะมีสแกนของโปรแกรมน้ำบาดาลดูได้ว่าตรงไหนที่น้ำเยอะน้ำเค็มเราก็จะไม่ไม่เจาะหรือจะเลี่ยง เลี่ยงไปว่าเอ่อต้องจุเจาะเท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนเหมือนขนาดถ้าเจาะลึกกว่านี้เกินไป
ก็เค็มครับ
เกินกว่า สามสิบ เมตรก็จะเค็มมากนะครับ อันนี้เราเอ่อเป็นพื้นที่ออกสีแดงๆจะเป็นน้ำเค็ม แต่ถ้าเขียวเนี่ยปริมาณน้ำเยอะจะไม่เค็มประชาสัมพันธ์ให้คนที่สนใจอยากจะขุดเจาะบาดาล
ติดต่อได้เลยครับ
เออเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดครับ
เออแล้วอีกท่านหนึ่ง
ศูนย์หกสาม
อ่าศูนย์หกสาม
หกแปดหนึ่ง
ครับ
สองแปดแปดศูนย์ครับ
ครับครับอันนี้ก็
รับเจาะบาดาลทั่วไทยครับ
แฟนคุณจันทรานะครับ อยู่บ้าน แสงตะวันนะครับตำบลตะอองนี่ก็เพิ่งไปเจาะอุดรมานะครับ
แสงตะวัน
หรือราชบุรีก็ไปทั่วประเทศไทยนะครับ เพราะว่าถ้าไปเจาะไม่ออกน้ำไม่ออกไม่พุ่งไม่เอาตังค์นะครับ
ครับ
รับประกันด้วยให้หนึ่งปี
ครับผม
นะครับ มีเครื่องเป็นเครื่องเจาะลมนะครับ เครื่องเจาะลม อันนี้เห็นไหมครับ เจาะไปสามสิบเมตรนะน้ำแรงดีมากเลยครับ อันนี้ เราเจาะทำการเกษตรกรรมต่างๆนะครับ ก็จะ ทำให้น้ำ มีใช้ อย่างเพียงพอ ครับหรือป๋องวากิวนะครับ เป็นผู้ประสานมานะครับ ก็ขอการันตีได้ว่าเป็นสุดยอดของ เจาะบาดาลของเมืองสุรินทร์ครับครับขอบคุณมากครับ